ในที่นี้เนี่ยนะครับเราแบ่ง ประเภทของแนวปะการังออกมาเป็นแบบต่างๆนะครับแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่า dense reef ก็คือเป็นแนวปะการังที่มีปะการังขึ้นอยู่อย่างหนาแน่นนะครับคือในที่นี้ไม่ว่าเป็นปะการังเป็นหรือตายก็ตามเนี่ยแต่ถ้าว่ามันคลุมพื้นที่อย่างหนาแน่นเลยเนี่ยเราเรียกว่าเป็น dense reef นะครับอันที่สอง patch reef ก็คือปะการังที่ มี เอ่อเป็นแนวปะการังที่มีปะการังขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆบนพื้นทรายนะ ก็ขึ้นขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆเท่านั้นเองนะครับอันที่สามเป็น wall reef หรือ rocky reef อันนี้ก็คือแนวปะการังที่มีปะการังขึ้นอยู่บน โขดหินคือมันมักจะเป็นหน้าผานะเป็นชายฝั่งที่เป็นหน้าผาแล้วก็มีปะการังขึ้นอยู่ บนหน้าผาอันนั้น อันสุดท้ายนี่ก็คือ submerged rock ก็คือเป็นกองหินใต้น้ำที่มีปะการังขึ้นอยู่ ส่วนใหญ่แล้วอาจจะมีพวกกาลาปังหากับพวก soft coral ตรงจุดนั้นค่อนข้างเยอะนะพวกกองหินใต้น้ำเนี่ย อันนี้เป็นภาพถ่ายของแนวปะการังที่มีปะการังขึ้นอยู่หนาอย่างหนาแน่นนะครับ นะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าเป็นหรือตายก็ตามนะครับเราถือว่าเป็น แนวปะการังที่มีปะการังอยู่หนาแน่นเป็น dense reef อันที่สองเป็น patch reef patch reef นี่ก็คือเห็นไหมปะการัง กองหนึ่งอันนี้กองหนึ่งอันนี้กองหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เป็นสีสว่างเนี่ยอันนั้นก็คือส่วนที่เป็นพื้นทรายนะครับอันนี้ก็คือปะการังขึ้นอยู่เป็นหย่อมๆบนพื้นทราย ก็คือว่าอาจจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ตรงนี้เป็นปะการังอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพื้นทรายอะไรทำนองนี้นะฮะอันนั้นถือว่าเป็น patch reef เนี่ยอย่างที่เห็นในภาพตรงเนี้ย ตรงโซนของ reef flat ตรงที่ตื้นเนี่ยจะเห็นว่ามีสีสว่างสีฟ้าสว่างเขียวสว่างเนี่ยอันนั้นก็คือส่วนของพื้นทรายแล้วก็ที่เห็นเป็นดำเป็นปื้นๆนี่ก็คือปะการังอย่างถ้ามองเป็นภาพกว้างๆอย่างนี้เราก็จะบอกได้ว่า ตรงที่ตื้นตรงนี้ก็จะมีลักษณะเป็น patch reef แต่ว่าพอพ้น patch reef มาตรงที่ลึกหน่อยตรงเนี้ย ตรงนี้ภาพมันจะไม่ค่อยชัดเนี่ยนะ ถ้าน้ำใสขึ้นเนี่ยเราจะมองมองเห็นว่ามันเป็นปื้นหนาทึบเลยตรงนี้ข้างล่างอันนี้ก็คือส่วนของ slope นะครับซึ่งมีปะการังขึ้นอยู่หนาแน่นข้างล่างนะครับ อันนี้คือส่วนของ แนวปะการังที่ ที่เป็นแบบ rocky reef นะครับก็คือเอ่อเป็นแนวโขดหินอย่างพวกหินแกรนิตหรือพวกหิน หินชายฝั่งเนี่ยนะหินเอ่อ หินหินปูนนะซึ่งมีพวกปะการังเนี่ยขึ้นอยู่ กระจายอยู่บนหิน อันนั้นก็เรียกว่าเป็น rocky reef อันนี้ก็เป็น แนวแนวปะการังที่ มีลักษณะเป็น ผนัง นะครับอย่างผนังหน้าผา อย่างเช่นตาม เกาะพีพีหรือที่ซิมิลันนี่ก็จะมีอยู่หลายจุดที่มีลักษณะเป็นหน้าผาอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็พวกกองหินใต้น้ำ ซึ่งกองหินใต้น้ำเนี่ยส่วนใหญ่จะมีพวก ปะการัง พวก soft coral หรือไม่ก็พวก sea fan เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นหน่อยนึง นะฮะ ทีนี้เราจะมามาเรียนรู้ว่า ปะการังที่ตายและก็ที่มีชีวิตเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นภาพของปะการังที่มีชีวิตอยู่นะครับเห็นว่าบางส่วนของโคโลนีหรือของหัวเนี่ยนะฮะ จะมีตัวปะการังยืด ยืดตัวออกมาแล้วก็ จะมีหนวดด้วยนะปะการังแต่ละตัวก็จะมีตัวแล้วก็มีหนวดอยู่อยู่เป็นวงนะครับทีนี้บางส่วนของโคโลนีเนี่ยถ้าว่ามันถูกกระทบกระเทือนหรือโดน โดนรบกวนเนี่ยนะมันก็จะหด หดตัวของมันตัวของมันเนี่ยเราเรียกว่าเป็นโพลิปนะฮะมันก็จะหดโพลิปเข้าไปอยู่ในช่องหินปูนครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ตัวโพลิปเนี่ยหดเข้าไปอยู่ในช่องหินปูนนะฮะแต่แต่ก็เป็นส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อ่ะอันนี้ภาพนี้ ตรงส่วนนี้ก็คือส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่คือยังมีโพลิปอยู่ เห็นว่ามันมีสีสันที่ ก็แล้วแต่ชนิดนะครับชนิดนี้ก็เป็นสีน้ำตาลนะฮะแล้วก็มีตัวเล็กๆเนี่ยฝังอยู่นะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นส่วนที่ตายแล้วนะตรงเนี้ยคือส่วนที่ตายแล้ว ส่วนที่ตายแล้วเนี่ยก็จะเป็นหินปูนที่ไม่มีตัวโพลิปฝังอยู่ งั้นถ้าหากว่ามันเป็นหินปูนอยู่เฉยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีพวกเอ่อเพราะ มันก็จะมีพวกสาหร่าย เหมือนกับเป็นตะไคร่น้ำเนี่ยนะขึ้นอยู่บนหินปูนส่วนที่ตายแล้วนะครับอันนี้คือส่วนที่ตาย ตรงนี้ก็คือส่วนที่ตายแล้วนะ งั้นเราต้องแยกตรงนี้ให้ออกว่าปะการังที่เป็นกับตายนี่เป็นอย่างไร งั้นในหนึ่งก้อนนี้ก็อาจจะมีส่วนที่ยังเป็นอยู่แล้วก็ส่วนที่ตายแล้วนะครับปนกันอยู่ภายในก้อนเดียวกัน อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ คืออันนี้ในโคโลนีตรงนี้ ตรงนี้คือส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือส่วนที่มีเนื้อเยื่อนะครับ ส่วนนี้คือส่วนที่ตายแล้วนะครับก็ไม่มีเนื้อเยื่อ แต่จะเป็นหินปูนแล้วก็มีพวกสาหร่ายขึ้นไปคลุมปกคลุมอยู่ ปะการังที่เพิ่งตายใหม่ๆเนี่ยก็จะเป็นหินปูนสีขาวลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ภายในหนึ่งหรือสองอาทิตย์เนี่ยก็จะเริ่มมีพวกสาหร่าย ที่คล้ายๆกับตะไคร่น้ำเนี่ยขึ้นมาปกคลุม แล้วก็จะเริ่มมีพวกตะกอนเนี่ยเข้ามาตกทับสะสมอยู่ บน บนสาหร่ายอย่างที่ว่าเนี่ย นะ ทีนี้เราเรียนรู้ว่าปะการังส่วนที่เป็นกับส่วนที่ตายเป็นอย่างไรแล้วทีนี้เรามาประเมินกันว่า ในแนวปะการังที่เราไปดำน้ำอยู่เนี่ยมันมี ปะการังที่มีชีวิตส่วนที่มีชีวิตกับส่วนที่ตายแล้วเนี่ย ปกคลุมพื้นที่มากน้อยเท่าไหร่อันนี้ นะ เราจะใช้สายตาในการประเมิน เป็นการประมาณเท่านั้นเองนะครับเป็นการประมาณ อย่างถ้าเราดูภาพอันนี้นะครับลองดูภาพอันนี้ ดูเป็นภาพกว้างๆแล้วลองทายดูว่า ภาพตรงนี้มีปะการังที่ มีส่วนที่มีชีวิตอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ส่วนที่ตายมีกี่เปอร์เซ็นต์นะ นะครับ ดูออกไหมครับอ่าทีนี้ผมก็ ประมาณให้ว่าส่วนที่เป็นนี่ผมก็ วงล้อมรอบด้วยเส้นสีแดงนะพื้นที่ล้อมรอบด้วยวงสีแดงเนี่ยอันนี้คือส่วนที่เป็นนะครับมีสีสัน แล้วก็ไม่มี อ่าไม่มีสาหร่ายคลุมอยู่นะครับไม่ไม่ไม่ใช่หินที่เป็นสาหร่ายคลุมอยู่ ส่วนนอกเหนือจาก พื้นที่ที่เป็นวงสีแดงนี่ก็เป็นส่วนที่ตายแล้วนะ อันนี้ผมก็พอประมาณได้ว่าส่วนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะตีว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เราไม่ต้องการตัวตัวเลขที่ละเอียดมากนักนะก็ตีว่าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ส่วนที่ตายส่วน ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็น สามสิบ ตาย เจ็ดสิบเนี่ย ในภาพเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ถ้ามาดูบน reef flat นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย บน reef flat ที่มันโผล่พ้นน้ำเนี่ยนะตรงส่วนนั้นเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะมากเช่นว่าพอน้ำลงแดดจะเผาหรือว่าพอน้ำลงมากๆหรือบังเอิญถ้าหากว่ามีฝนตกน้ำมันก็จะจืดมากขึ้นใช่ไหม หรือบางทีมันก็มีตะกอนตกทับหรือคนไปเดินเหยียบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแนวปะการังบน reef flat เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะมีลักษณะที่ โทรมนะเสื่อมโทรมหน่อย มีส่วนที่มีชีวิตเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมก็วงกลมล้อมรอบส่วนที่มีชีวิตไว้ด้วย เส้นสีเหลืองเนี่ย ก็ดูรวมๆแล้วเนี่ยก็น่าจะน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ มีชีวิตอยู่ ส่วนอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนที่ตายนะ อันนี้ตรง slope นะครับ ดูออกไหมครับว่าส่วนที่มีชีวิตสักกี่เปอร์เซ็นต์ ในภาพนี้ ที่ล้อมรอบด้วยวงสีแดงเนี่ยก็ น่าจะประมาณประมาณครึ่งหนึ่งนะ คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตายอย่างนี้ อย่างภาพนี้นะครับ ถ้าเป็นภาพในลักษณะอย่างนี้ เราดู คือนอกจากว่าเราดูว่ามีปะการังเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ตายกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เราก็ดูพื้นส่วนอื่นด้วยสิ่งอื่นด้วยคือพื้นทรายนะฮะ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในที่นี้ เราก็ดูก่อนว่ามีเป็นปะการังมีปะการังอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เห็นภาพกว้างๆนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีพื้นทรายเนี่ยอยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครึ่งหนึ่งเป็นพื้นทราย ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นปะการังแล้วเราก็มาดูว่าใน ห้าสิบ ที่เป็นปะการังเนี่ยมีส่วนที่มีชีวิตอยู่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ตายอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะดูรายละเอียดครบถ้วนอย่างนั้น นะครับ อันนี้ก็ ส่วนที่ผมวงไว้ตรงนี้นะ ส่วนนี้เป็น ส่วนที่เป็นปะการังตายนะ อันนี้ภาพนี้ ตรงนี้คือส่วนที่เป็นปะการังเป็น นะเป็น ส่วนนี้คือตาย ส่วนนี้คือตายเห็นว่าภาพนี้เนี่ยเป็นกับตายนี่ก็ประมาณครึ่งกับครึ่งแหละนะ เป็นห้าสิบตายห้าสิบ หรือในบางกรณีเนี่ย เอ่อ อันนี้ผ่านไปดีกว่า เอ่อ นอกจากว่าดูว่ามีปะการังเป็นหรือตายแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็มีปะการังเป็นมีปะการังตายมีพื้นทรายนะสามอย่างแล้วนะ อันที่สี่ให้ดูว่า พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมี พื้นเป็นแบบ เศษปะการังที่กระจัดกระจายบนพื้นทรายเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่ในที่นี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็น coral rubble นะ ที่กระจายอยู่บนพื้นทราย เนี่ยที่เป็นเศษเล็กเป็นเศษ เศษซากปะการังที่กระจัดกระจายบนพื้นทราย คือมันไม่ได้เป็นพื้นทรายล้วนๆแล้วก็มันไม่ได้เป็นปะการังแบบล้วนๆแต่มันเป็นเศษที่กระจายอยู่บนพื้นทรายอันนั้นเรา เราให้เราเรา อ่าเป็นสิ่งที่เราต้อง อ่า ประเมินประมาณออกมานะตีว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้เป็นพื้นทรายล้วนๆเห็นไหม อันนี้ก็เป็นหินปะการังล้วนๆปะการังล้วนๆ ภาพนี้ก็ตีว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เป็นทราย ครึ่งหนึ่งปะการังครึ่งหนึ่งแต่ว่าเราต้องมองเป็นมุมกว้างๆนะฮะต้องมองเป็นมุมกว้างๆนี่ก็เป็นหิน เป็นหินเกือบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับภาพนี้ นะ ทีนี้เรามีปะการังเป็นปะการังตายพื้นทราย เศษปะการังที่กระจายบนพื้นทราย อันที่ห้าคือหิน นะครับ ให้ดูว่า ในแหล่งที่เราดำน้ำเนี่ยมีพื้นหินอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ นะ อันที่หก ที่ต้องดูก็คือว่า ในแนวปะการังตรงนั้นน่ะนอกจากว่ามีปะการัง มีเศษปะการัง มีพื้นทรายมีมีพื้นหิน แล้วก็ยังมีพวกสิ่งอื่นๆที่เกาะอยู่บนพื้นด้วยหรือเปล่าคือเกาะแบบไม่ขยับ นะครับไม่ขยับอย่างเช่นว่าพวกดอกไม้ทะเล คอรัลลิมอฟเนี่ยนะฮะมันเกาะแน่นติดอยู่กับพื้นเลย แล้วเราก็ประเมินว่า มันเกาะอยู่เป็นพื้นที่กี่เปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่แนวปะการังตรงนั้น พวกโซแอนติดหรือพวกพรมทะเลก็เช่นเดียวกันนะ เราถือว่าเป็นกลุ่มอื่นๆนะเป็นกลุ่มอื่นๆพวกฟองน้ำ พวกดอกไม้ทะเลพวกนี้ก็เกาะอยู่กับที่แล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มอื่นๆนะรวมกันเลยนะถือว่าเป็นกลุ่มอื่นๆอีกพวกหนึ่ง ก็คือพวกสาหร่ายนะพวกสาหร่ายทั้งทั้งหลายเนี่ยนะไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตามก็เรียกว่าเป็นพวกสาหร่าย ก็ให้ประมาณว่ามันคลุมพื้นที่อยู่กี่เปอร์เซ็นต์ของแนวปะการังนั้น นะครับงั้นสิ่งที่เราประเมินที่ที่ตีว่าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มีอะไรบ้างครับก็มีปะการังที่มีชีวิต ปะการังตาย นะพื้นทราย พื้นหิน เศษปะการังที่กระจายบนพื้นทรายนะ สิ่งอื่นๆซึ่งสิ่งอื่นๆนี่แบ่งย่อยไปอีกนะฮะว่าเป็นพรมทะเลแบ่ง เป็นพวกฟองน้ำอะไรพวกนี้แต่เราจดว่าเป็นอื่นๆทั้งหมดนะ แล้วก็พวกสาหร่าย ก็ ออกมาเจ็ดอย่างเจ็ดประเภทนะครับเจ็ดประเภท ครับ อันนั้นคือพวกที่เราประเมินประมาณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าครอบคลุมพื้นที่ หนาแน่นเท่าไหร่นะครับ